นี่นะครับ มีสามตัวเขายังระแวงอยู่นะครับ พอไปแล้วพอไปแล้วพอไม่กลัวแล้วพอไปแล้วพอไปแล้ว เขายังระแวงอยู่ครับ นี่นะครับ เมื่อกี้พ่อกับแม่เห็นนะครับ เอ่อ มีพี่ๆบอกว่าเขาเอามาปล่อยนะครับสามตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วแอบอยู่ที่นี่นะครับ มากินลูกมากินลูก นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ต้องค่อยๆนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวลูก นี่พ่อเอาอาหารมาให้ลูกพ่ออาหารมาให้ลูก นี่ครับเขาแอบอยู่ในโพรงไม้ครับทุกคน เห็นไหมครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อ พ่อจะเอาอาหารวางมาให้กับน้ำนะครับ ทุกคนนะ ทุกคนเห็นไหมครับนี่ น่าสงสารครับ พี่เขาบอกมาปล่อยสามตัวแต่ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ หายไปสองตัวลูก ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวพ่อเอาอาหารมาให้ลูก นี่นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคน เขาแอบอยู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพ่อเอาอาหารมาให้นะครับ ลูก เขาบอกมาสามตอนนี้เหลือหนึ่งครับพ่อเพิ่งเจออยู่ในโพรงไม้ครับ ทุกคน อยู่ในโพรงไม้บอกน่าสงสารนะครับ ที่อบตนี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เดี๋ยวพ่อเทอาหารให้นะลูกนะครับนี่ครับเทอาหารให้ลูก ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนี่อาหารนะลูกนะนี่นะครับ อาหารหนึ่งถ้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอจะมาให้อีกนะครับ อันนี้ทดสอบก่อนนะครับ มาลูกอ่ะนี่นะครับวางไว้นะครับ แล้วก็น้ำ มากินน้ำนะลูกมามาลูกมา ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะลูกนะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว นี่นะครับ อยู่ในแอบป่าไม้เลยนะครับ โฟกัสหน่อย ไม่ต้องกลัวครับลูก ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นลูกอาหารกับน้ำนะลูกนะนี่นะครับ ก็มีอกไก่มาเพิ่มนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวลูก นี่ครับ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับหนึ่ง สอง สามตัวนะครับ นี่นะครับ มีสามตัวเลยครับ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว